สวัสดีครับพี่น้องของเพื่อนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของ ARMdotexe กับเกมอินดี้สุดพิเศษในวันนี้นะครับ วันอังคารก็อยู่ดีๆ พี่ชายก็ แนะนำเกมมาเฉยเลยนะฮะ เป็นเกมอินดี้ที่เล่นผ่านหน้าเว็บนะครับ ชื่อเกมนี้ก็คือ Burger and Fritz หรือเปล่า
ไร
Frights นะBurger and Fries นะครับ โดยคุณ Donitz นั่นเองนะ หรือว่าโดยทีมงาน Donitz ก็ไม่ทราบนะ คนทำเกมนี่มีกี่คนเราก็ไม่แน่ใจนะ แต่มันเป็นเกมอินดี้นะ ก็คือ อย่างที่บอกนะครับ เล่นผ่านหน้าเว็บ เพราะฉะนั้นแค่คุณมี PC และเปิดเบราว์เซอร์ได้ แต่เห็นเขาบอกว่ามันจะมีบั๊กนิดหน่อยกับเวอร์ชัน Firefox นะ ซึ่งเราก็มีให้โหลดไฟล์อะไรบางอย่างเพื่อแก้ไขบั๊กนั้นนะครับ เป็นเกมแนว horror แน่ๆนะ เด็กส่งพิซซ่าหรือว่าขับเปียปั่นจักรยานมากินพิซซ่านี่นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เหมือนเราจะปั่นมากินพิซซ่า ก็คือเขาพูดประมาณแบบว่า เนี่ยมันสายแล้วนะ แบบว่ามันดึกแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันก็ควรจะกลับบ้านได้แล้ว เราอาจจะเป็นอารมณ์ประมาณว่า ปั่นมากินเบอร์เกอร์หรือเปล่าที่ร้านนี้นะ อันนี้ก็คือเป็นบอก วิธีว่า เราเนี่ยจะบังคับ ตัวละครของเราได้ยังไงนะครับ ด้วยการใช้เมาส์ลุกพร้อมกับการคลิกซ้ายเพื่อกดกริ่ง WASD ในการขับจักรยาน แล้วก็ กฎของ สัญญาณจราจรของเกมนี้เนี่ยก็คือถ้าเราจะปั่นไปให้ปั่นทางขวานะครับ ถนนเลนขวาคือถนนเลนไปของเรา เลนซ้ายเนี่ยคือเลนที่รถจะสวนมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ควรปั่นนะครับ การปั่นจักรยานเราไม่ควรปั่นสวนเลนนะ เพราะว่าเกิดอะไรขึ้นเราจะเดือดร้อนเองนะครับ ช่องของเราก็จะใช้ระบบ Twincast ด้วยนะครับ ในเกมครั้งนี้ก็คือตัวผมเป็นผู้เล่นนะ แล้วก็ไปเสพบรรยากาศนะครับ ส่วนพี่ก็เป็นผู้รับชมแล้วก็เสพความสนุกสนานของ ตัวคนเล่นอย่างผมนั่นเอง
ทำไมไม่อยู่คนเดียววะจะได้ไม่กลัวกลัว
อยู่คนเดียวเลยเหรอ ไม่ได้นะ
<laughs> ไม่
บ้านผมนี่ เวลาทีไรนี่มีเอี่ยวลากพี่มามีเอี่ยวทุกทีนะ เพราะว่าพี่จะช่วยแปลในหลายๆคำที่ผมไม่ค่อยมั่นใจได้นะ แล้วก็ช่องเราจะไม่ใช้คำหยาบคายนะครับ ดังนั้นเนี่ยขอให้ผู้ปกครองไว้ใจได้เลยนะครับว่าบุคคลอันทรงเกียรติของท่านเนี่ยจะได้รับคอนเทนต์
อะไรคือบุคคลอันทรงเกียรติ
อย่างเต็มที่เลยนะจากเกม
ความหมายฟังแปลกๆ
ก็บุคคลผู้มีคุณภาพผู้ที่มา
บุคคลอันเป็นที่รักอะไรงี้ดิบุคคลอันทรงเกียรติบ้าบอ
ดูช่องของเรา บุคคล อันเป็นที่รักเลยอ้าวเขาก็ทรงเกียรติดีเขามาให้การสนับสนุนเรานะพี่ ดูเราก็คือสนับสนุนเราไง โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามากกว่านี้เนี่ย เราก็เกริ่นกันมานานพอแล้ว เพราะฉะนั้นได้เวลาสำหรับการเริ่ม เข้าสู่
กดกิ่งไม่ได้ยินเสียงกิ่งไหม
ได้ยินนะเนี่ย กิ้งกริ๊งกิ้งกริ๊งนะ กิ้งกริ๊งกิ้งกริ๊งนะ เสียงมันก็ได้ประมาณนี้นะ โอ้โห นั่นเงา อันนี้คือเงาในร้านนะ
ไดโนเสาร์นั่งกินแฮมเบอร์เกอร์อยู่ <laughs>
คนหรือเอเลี่ยนก่อนนี่จักรยานเราภาพก็แบบ ผมว่าเล่นได้ทุกเครื่อง เอ้า <laughs> มาถึงเอ้านี่ไงอ๋อเรามาซื้อเบอร์เกอร์ไปนะมาถึงผมก็ตัวสั่นตั้งแต่เริ่มเลยที่ผมทำอะไรลงไปอ่ะ
วิ่งไปชนขอบแล้วจักรยานมันคว่ำไงเขาห้ามชนมั้ง
ชนขอบ โอ้โห
ลองเนี่ยลองอีกทีเนี่ยมันขอบแบบว่า เนี่ยเหมือนต้นมันเนี่ยมันเห็นว่า
โอ้โหล้มครับล้ม <laughs> คือห้ามล้มโดยเด็ดขาดนะโอ้ยมาถึงก็ใจตกไปอยู่ตะตุ่มแล้วนี่มันอะไรกันเนี่ย
แสดงว่าเกมเนี้ยเขาห้ามล้ม
เรามากินละที่ร้านเบอร์เกอร์นี้ไม่มีชื่อร้านด้วยนะชื่อร้านขอตั้งว่าเบอร์เกอร์ข้างทางล้าวลานชีวันกันแล้วกัน
เขามีเบอร์เกอร์คิงงั้นเราก็เป็นเบอร์เกอร์แจ็คนะครับ
ไปแล้วไปแล้วเบอร์เกอร์แจ็คเบอร์เกอร์ควีนไม่ได้ควีนนี่ก็คุณโอ้โหนี่คือเรา ภาพมัน
กลับบ้านไง
ก็ไม่ได้น่ากลัวนะภาพน่ารักน่ารักเอาแล้วขึ้นชื่อเกมแล้ว
ทูโอเนล่านะครับ อะไรอ่ะที่ลงแล้วที่
โรงแรม น่าจะเป็นโรงแรม
ภาพเตียง
เราเร่งความเร็วได้ไหมคือปั่นได้แค่นี้โอ้โหเพลงหรูหราเลย ดีนะไม่เพิ่มเสียงเพิ่มนะไม่งั้นนี่เดือดร้อนแน่อ๋อก็คือเราห้ามปั่นไปโดนขอบทางเลยนะเราต้องปั่นไปตาม พ่อหนุ่มเอ้ยไม่อยากกินเบอร์เกอร์อะไรเอาตอนกลางคืนแบบนี้ แต่ว่าปกติเนี่ยมันก็คือชีวิตประจำวันธรรมดาเองนะก็แค่
เอา ใช่คนอยากกินอ่ะ
อยากหิวอยากกินก็ปั่นออกมาซื้อแล้วก็ปั่นกลับบ้าน
อืม คนอยากกินเขาก็อยากกินไม่ว่าเมื่อไหร่ก็กินได้
เมาส์ลุกฮัลโหลฮัลโหลค่ะสวัสดีครับลุงโอ้โหลุงขับอย่างนั้นนี่ผมปั่นจักรยานยังไวกว่าลุงเขาก็ต้องระวังนะอันนี้คือมารยาทที่ดีนะครับการขับรถตอนกลางคืนบนถนนที่มืดๆเนี่ย เราไม่ควรขับเร็วนะครับเพราะว่าถึงเวลามันระยะกระชั้นชิดน่านเนี่ยเป็นไปได้สูงเลยที่เราเนี่ยอาจจะ ไปชนอะไรเข้านะนี่ไงเห็นไหม มีจักรยานอยู่คันหนึ่งนะครับถ้าเราปั่นเร็วเกินไปเนี่ย
ตายเลย
เราก็จะตายเลยนะเพราะว่าเกมนี้สกิดอะไรไม่ได้นะผมบอกเลยคือตายทันทีนะครับ เนี่ยไอ้มืดมืดตึบตึบอย่างเงี้ยเรา ต้องลด speed หน่อยนึงเฮ้ย อะไรอะ เฮ้ยใครวิ่งใครวิ่งเฮ้ยวิ่งตัด ผมข้ามได้ไม่โดนไม่มีรถไฟใช่ไหมไม่มีสัญญาณนะเขาบอกถอยหลัง S ถอยหลังได้ผมไม่เห็นจะถอยหลังได้ตรงไหนเลยมันลดความเร็วอย่างเดียวมั้ง S อะ S มันเป็นเบรกนะฮะ
ก็มันคงเอาไว้เออ
โอ้โห อ้าว เฮ้ย อะไรอะภาษาเละแล้วอะ
เหมือนโดนวาร์ป
I should โดม ไม่เราไม่ใช่ผีนะ ฉันต้องกลับบ้านแล้วอ่ะนี่มันดึกมากแล้วนะ เอาแล้วเล่นเราแล้ว ปิดไฟดูนะผมบอกเลยว่าจะได้เห็นภาพชัดขึ้นนะไม่ใช่อะไรหรอก เวลาเราดูเกมมืดๆเนี่ยให้เราปิดไฟนะพอปิดไฟปุ๊บเนี่ยมันจะสว่างชัดขึ้นจริงๆนะผมก็ใช้วิธีนี้นะครับเวลาที่ เราเห็น แบบบางคนที่เป็นสายยูทูบเบอร์หรือว่าสาย entertain เนี่ยเขาเล่นเกมที่มันหน้าจอมืดๆเนี่ยให้เราปิดไฟนะครับพอไฟจากหน้าจอมัน ฉายได้เต็มที่โดยที่ไม่ถูกตัดจากแสงอื่นเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นนะเราจะเห็นสถานการณ์ต่างๆในเกมได้ดีขึ้นนะ นะพอผมปิดไฟปุ๊บก็คือก็เห็นสถานการณ์ต่างๆที่ดีขึ้นมากๆเลยนะ
เหตุการณ์เดิมเลยนี่หว่ามึงเนี่ย
ใช่แต่ไอ้ผีนั่นน่ะไอ้มนุษย์ ตึงโป๊ะนั่นน่ะ ผมว่าเราต้องจำแพทเทิร์นให้ได้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างอย่างเดี๋ยวต่อเนี่ยเราก็จะเจอกับจักรยานนอนอยู่หนึ่งคัน เราก็ต้องไม่โยนนะ เฮ้ยคราวนี้เห็นไหมครับท่านผู้ชม เลือดเปรอะเปื้อนเลยจ้านี่มันเราปะเนี่ยจักรยานคันนี้อุ๊ย เอ้ เอ้ โอ้ยขนลุกนิดๆอ่ะไม่กล้าไปเร็วเลยครับ
หายไปเลย
ค่อยๆไปดีกว่า แล้วหายไปแล้วด้วย ผีรางรถไฟปะเนี่ยโดนรางรถไฟ หรือว่ามันปั่นเร็วไม่ได้หรือ มันจงใจลากเรากลับไปอยู่แล้วก็ไม่รู้นะฮะรอบแรก อุ้ย
จงใจเนี่ยมันเหมือนเนี่ยกลับมาอีกแล้ว
โอ้ย ตัวอักษรมันกลายเป็นบ้าไปหมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวร้านมันไม่มีแล้วเรา ร้านเบอร์เกอร์ร้างปะเนี่ย เบอร์เกอร์กินได้เปล่า เบอร์เกอร์คำสาป เราโดนเบอร์เกอร์คำสาปเล่นงานแล้วอ่ะ ไม่มีทางนะ เกมแนวนี้จะยังทำร้ายเราไม่ได้จนกว่าเราจะโดนอะไรตุ้งแช่ใส่ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรายังปลอดภัยอยู่ ถึงจะแอบมีเสียวสันหลังว่าบบ้างก็ตามนะตอนนี้ก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมคนบางคนเนี่ยถึงได้ชอบเล่นเกมผีนะทั้งที่มันก็น่ากลัวน่ากลัวเล่นไปก็กลัวไปขนลุก เล่นไปก็หลอนตัวเองไปนะแต่ว่าทำไมคนบางคนนี่ชอบเล่นจังเลยโดยเฉพาะพี่ชายผมนะเป็นคนที่กลัวผีนะฮะแต่ก็เห็นชอบเล่นชอบเล่นจังเลยเกมผีเนี่ยแต่ตอนนี้ผมเริ่มเข้าใจแล้วทำไมเขาชอบเล่น เพราะมันตื่นเฮ้ย โอ้โห รอบนี้ลุงไม่เหมือนเดิมอะ
เอาหัวโขกพวงมาลัย
ลุงมาแบบโหมด หรือว่าเราต้องปั่นไปให้แสงมันมีเพื่อที่จะให้เราไม่วูบไป ผมว่าไม่น่าผมว่ามันเป็นล็อกที่เกมบังคับมาแน่เลย ไอ้หนุ่มจักรยานชีวิตนายไม่ได้กลับถึงบ้านแน่โอ้โหเลือดนี่คราวนี้นี่ซกมาเลยจ้า ก็เอาดีครับ
เฮ้ยไอ้ผู้หญิงนั่นนะ
เดี๋ยวก็มา
ปกติมันต้องเจอโอ้เจอนี่เจอแบบตกใจแน่ๆ ลักษณะ
โอ้โห รถไฟแฮะ ทำไมพอเห็นเงาแล้วผมรู้สึกแบบว่า เสียวสันหลังว่าเราไม่มองข้างหลังดีกว่าครับ <laughs> เพื่อความเป็นคนดี หมดยังอะ ไม่หมดด้วย
เกมผีเขาไม่ให้มองหลังกันอยู่แล้วนะครับ การมองข้างหลังมันเหมือนการมองย้อนไปหาคนที่เขาอยู่ เหมือนกับเป็นห่วงข้างหลังนะครับ
ผมว่ามันเอาเราแน่เลยอะครับ เกมมันต้องจงใจให้ผมมองไปข้างหลังนะเชื่อดิ
มันมานานจัง
ก็มันจงใจไงแต่ผมไม่อยากหันเลยอะจริงผมกลัวหันไปปุ๊บจบเกมเลย <laughs> เจอผีปุ๊บจบเกมเลยแก มันก็ อ้าวยังไงอะ
รอ
เย้ย แล้วเมื่อไหร่รถจะหมด นั่นไงเขาเอาผมแล้วจะจบเกมปะเนี่ย
แล้วหันกลับไปได้ปะ
ไม่ได้นะครับ มันตอนนี้มันล็อกแล้ว มาดิตอนนี้พร้อมจะเจอทุกอย่างแล้วมาสโลเข้ามาแบบนี้คิดเหรอว่าจะกลัว ยิงฟันสู้เลยยิงฟันสู้
หันกลับไปเจออยู่ทางนู้น
โอ้โหจัดเต็ม ฮ่าฮ่าหมดหมด หยุดผมไม่ได้แล้ว นี่แน่ผลักกระเด็นเลยปะล่ะเฮ้ยอย่าบอกนะว่า อะไรฮะ ยังไงวะมาดิ อ้าวรอบนี้ โอ้โห รอบนี้สำเร็จ ห้ามโดนปะเนี่ยคือต้องขับอ้าว not yet คืออะไร ไม่ได้ คือห้ามโดนใช่ปะ คือเราต้องดู ว่าเขาจะโผล่มาเลนไหนใช่ไหม โอ้จะโผล่ โอ้จะ
ต้นไม้
อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจ ไหม คิดว่าจะหยุดผมได้เหรอ
มันเดินของมันเลนเดียวนะมันไม่ได้แบบหันมาเหมือนมันเป็นเกมแบบขัดขวางเราเฉยอะ
ใช่ใช่ วายไม่โดนผิดเลนผิดเลนนั่นแน่นั่นแน่เราพยายามอยู่ตรงกลางไว้นะเราจะได้หลบง่ายๆ เอ้ยคนฉลาดเขาต้องอยู่กลางอ่ะเจอ ให้มันตื่นเต้นหน่อยให้มันตื่นเต้นหน่อย
อยู่กลางเนี่ยตื่นเต้น
ไหนดูดิเฮ้ยโอ้
อุ้ยเดินกลางเดินกลาง
ย เฮ้ย
รู้ดีเหรอรู้ดีเหรอ
ให้มันตื่นเต้นมันยังไม่โดน เฮ้ยมันสูบเราอีกแล้วอ่ะอย่าบอกนะโอ้ ก็
โอ้กลับหัวแล้วครับ
ผมนึกว่าเราจะรอดแล้วอ่ะ
กลับหัวแล้วจ้ะ เขาให้กลับหลังมารอบเนี้ย
ดวงจันทร์ ที่สวยงาม ลองดู ทุกอย่างมันอยู่ที่เราจะ เลือก คือถ้าเรากลับทางนี้คือจบเลยปะ สรุปถนนขาดจ้า อ่าน
ไม่ได้
ไอ้หนุ่มวิ่งผิดทาง โอ้วิ่งสวนเลนก็ไม่ได้ครับ เดี๋ยว ไม่น่ากลัวนะไม่น่ากลัวไม่น่ากลัว
ไม่น่ากลัว
ไม่น่ากลัวนะ แนะนำเลยแนะนำให้มาเล่นนะตอนกลางคืนไม่น่ากลัวเลย ไม่น่ากลัวนะผมบอกเลย
มาเริ่มใหม่อย่างนี้เดี๋ยวก็ต้องเจอรถลุงคราวนี้รถลุงจะเป็นยังไงนะครับ
ได้แค่แบบปริมปริมนะผมบอกเลยว่าได้แค่ปริมปริมแบบว่า ขาสั่นแล้วตอนนี้ปริมปริม
คือ ผีไม่น่ากลัวนะครับแต่ว่าการขับจักรยานแล้วหัวทิ่มน่ากลัวกว่านะพอเริ่มเกมมาถึง
ไม่ได้เลยครับ
ก็
มาถึงคือสะดุ้งตกใจนึกว่าโดนลากไปฆ่าในป่าคิดไปซะเวอร์วังเลยนะที่แท้แค่จักรยานล้ม
แบบ ตกใจเลย
รอบนี้ไม่เจอลุงแล้วด้วย
ลุงตายไปแล้ว
คนบ้าอะไรตกใจจักรยานล้ม นึก
<laughs> เอ้ยยังอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวมีหนักกว่านี้
บอกจริงครับผมบอกแล้ว เอาจริงๆครับที่ผมกลัวตอนแรกเนี่ยจริงๆเลยอ่ะผมนึกว่าโดนผีลากไปฆ่าเนี่ย
นี่ไงลุง
โอ้โหลุง รอบนี้คือตายแล้วอ่ะลุงครับ
แล้วรถมันมาได้ยังไงวะเนี่ย
ลุงหน้าเละเลยครับ พี่เอาเกมอะไรให้ผมเล่นอ่ะ หืม
<laughs> บังเอิญไปเห็นคนแนะนำมา
ไปขุดมาจากไหนฮะ
บังเอิญไปเห็นคนแนะนำก็เลยแบบ
เกมตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วเนี่ย
แต่เกมมันนานแล้วแหละเก่าแล้วแต่ว่าไม่เคยรู้นะมันมีอ่ะ
ผมบอกแล้วนะอ้าวจักรยานคือไม่มีแล้วอะรอบเนี้ย ผมบอกแล้วนะว่าช่องเราเนี่ยเราจะ
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ผีไม่ใช่ผีผู้หญิงปั่นจักรยาน
เฮ้ยโอ้โหพี่มันรู้ดีว่ะ
<laughs>
บ้าไปแล้วอะทำอะไรของเธอเนี่ยฮะจะมาแข่งกับไบเกอร์อย่างเรามัน
เอ้ยเฮ้ย ไม่ดูมีรถไฟหรือเปล่า
ไม่หยุดนะเราต้องปั่นไปเรื่อยๆอย่าได้หยุดเด็ดขาด
เฮ้ยอุโมงค์
เฮ้ยโอ้โห แค่ธรรมดาก็ประสาทจะกินแล้วยังจะมีอุโมงค์มาอีก
แป๊บเดียวเองอุโมงค์นิดเดียวโอ้ยนี่เรามาได้ไกลกว่าเดิมแล้วนะครับ
เป็นไงอ่ะผมบอกแล้วว่าเขาหยุดเราไม่ได้หรอก
เขารอจะเล่นเราอยู่อะดิ
เป็นไปได้สูงเลยมืดๆแบบเนี้ย เอ้ยมีแสงไฟอยู่ข้างๆเราต้องไม่หยุดนะเราหยุดไม่ได้เลย นี่มันอะไรเนี่ย แน่ใจนะว่าถนนกลับบ้านไม่ใช่ถนนไปหมู่บ้านนรก ถนนไปหมู่บ้านผีเปล่านึกถึงเรื่องเรื่องนึงเลยนะที่แบบว่า อยู่ดีๆก็สามารถเชื่อมต่อกับเมืองผีได้อะ แต่ผมจำชื่อหนังไม่ได้
อ๋อไอ้นี่มันผ่านอุโมงค์ไปอ่ะ
ใช่ใช่ที่ผ่านอุโมงค์อะนึกออกปะ
เฮ้ยแสงอะไรอ่ะข้างหลังอ่ะรถหรือเปล่า
รถอะผมว่ารถอะแต่เราห้ามจุดห้ามหันเด็ดขาดเกมแนวนี้ผมบอกเลยว่าห้ามหันนะ ห้ามหัน <laughs> ไม่ได้ครับเราโอ้โหเราต้องไม่เราต้องไม่เราต้องไม่
แล้วหันทำไมอ่ะ
เราต้องไม่ เราต้องไม่อะไรนึกไม่ออกแล้วตอนนี้ <laughs> นึกไม่ออกครับโอ้
เฮ้ยกำลังทำทาง
คือเราต้องไม่ทรยศความคาดหวังของคนดูนะเพราะคนดูอาจจะไม่อยากเล่นเองอยู่แล้วไง มันก็ต้องให้รู้กันไปข้างอะว่าอะไรมันอยู่โหแล้ว ขับรถตามมายังไงก่อน ดิฟยังไงได้
มันผีไง
ผมว่าหันไม่ได้อะ
รถโดดอะ
หันปุ๊บนี่เราน่าจะตกหล่มตายแน่นอน อย่ามาเรานี่ extreme ขั้นเทพรู้จักเปล่า อะเกมของ PlayStation น่ะ Extreme อ่ะ Extreme อ่ะ
เป๊ปซี่แมน
ฮะ Extreme ไม่มีโดนไม่มีโดน
เห็นอย่างนี้ถึงเป๊ปซี่แมนมากกว่า
นี่มันสะพาน Unless Bridge สะพานที่ไม่มีวันสิ้นสุด วายตามมันไม่ได้เด้เจอทางกิ่วอย่างนั้นนะวิ่งไม่ได้หรอกบอกเลย ผีก็ทำอะไรเราไม่ได้นะผีก็หยุดเราไม่ได้ การที่ความหิวเนี่ยแม้แต่ผีก็มาหยุดเราไม่ได้นะ อีกแล้วเหรอไม่เอานะ
ยังไม่จบง่ายๆในการเดินทางที่ยาวนานเกิน
แล้วเมื่อไหร่จะได้กินในเบอร์เกอร์ที่อยู่อ้าวเฮ้ยทำไมกล่องเบอร์เกอร์กลายเป็นอย่างนั้นนะอย่าบอกนะว่าเบอร์เกอร์มันจะเน่าไปเรื่อยๆอ่ะ หรือเปล่าเนี่ยทำไมมันบูบีตอนแรกมันยังดีๆอยู่เลยอ่ะคืออย่าบอกนะว่าเราโดนหลอนจริงอ่ะ เบอร์เกอร์เรามันคือหิวแล้วอ่ะคือหิวจะกินหรือจอดกินก่อนได้ไหม บางทีถ้าหายหิวแล้วอาจจะหายหลอนก็ได้ตอนนี้อาจจะหลอนเพราะว่าหิวอะไรอย่างเงี้ย แต่มันหิวมากแล้วนะไม่ได้กินสักทีปั่นทีไรก็โดนวาร์ปกลับมาตลอด เลย เบอร์เกอร์ที่อยู่หน้ากระจังรถจักรยานนี่
เมื่อแต่ป้ายตอนแรกทูโอเนล่ามันเป็นป้ายแบบเฮ้ย
โอ้โห พี่มีแขวนอะไรด้วยครับจะให้ดูปะล่ะอะคิดว่ากลัวเหรอ
ตอนแรกมันเป็นป้ายนั่นป่ะมันเป็นป้ายที่แบบเป็นรูปเหลี่ยม
นั่นแน่รอบนี้ปั่นด้วยขี่ด้วยอันนั้นเขาต้องเป็นคนที่เคยมาเกิดอุบัติเหตุจักรยานโดนโซโล่แน่เลยและลุงคนนั้นก็อาจจะเป็นลุงคนที่ขับชนนะพอขับชนเสร็จก็เลยโดนวิญญาณอาฆาตแค้นตามไปฆ่าลุงแล้วก็ลากลุงมาวนลูปแบบเดียวกัน แล้วตอนนี้เราก็เป็น
ระวังระวังไอ้นะมันคว่ำนะเว้ย
พ่อหนุ่มที่
เดี๋ยวมันคว่ำเราก็เดือดร้อน
อะไรความ
จักรยานมันอะแต่มันไปคว่ำกลางทางเราก็คว่ำตาม
ก็เราก็ต้องคอยมองไว้นะอายุยิกยุกยิก เส้นกลางเนี่ยคือเส้นที่ดีที่สุดนะ เดี๋ยวก็มึนเดี๋ยวก็ทำคนดูมึนไปด้วยไม่เอาไม่เอา
อุโมงค์มันเปลี่ยนไปนะเนี่ย
อุโมงค์มันลงล่างแล้ว
เส้นทางก็เปลี่ยนนะครับ
ผมนึกว่ามันจะจบแบบว่าดีแล้วล่ะตอนแรกคิดว่าแบบ
เสียงอะไร
ไม่ถึง10 นาทีก็จบนะแต่เหมือนจะไม่ใช่อย่างนั้น อุโมงค์ผีปะล่ะ ฮะอุโมงค์หมู่บ้านผีเหรอโอ้ยมึนแล้ว นี่มันทางสำหรับการใช้จักรยานเท่านั้นซะด้วย เพลงอย่างกับ Silent Hill พี่ มาแบบ The Flash เลยครับ
ถ้าโดนชนนี่คือเราร่วงเลยไปเนี่ย
เป็นไปได้ เอาแล้วหนทางที่เข้ามาได้เฉพาะคนขับจักรยานเท่านั้น แหมนี่มันอุโมงค์ที่สร้างขึ้นมาอุ๊ย โดนตบกระบาล เดี๋ยว โอ้โหแต่ละอย่างมานี่ หวัดดีครับหวัดดีครับพี่ โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห คือไม่ยั้งอ่ะนี่มันอะไรเนี่ยมันอะไร
ทำไมมันสั่นอย่างนั้นอ่ะ
มันโอ้ยโอ้โหโอ้โห
เอาแล้วเริ่มมีแก๊งป่วนเมืองแล้วครับ
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยมองไม่เห็น hardcore เฮ้ย hardcore fighter อุ้ยอุ้ยโอ้โห extreme ขนาดแท้อันนี้อุ้ยทะลุออกมาจากกำแพงไม่เอามันหยุดเราไม่ได้หรอกไม่มีอะไรหยุดเราได้แล้วจังหวะนี้ โอ้โห อ้าว อ้าวผมนึกว่าตายเลยไม่ตายฮะ
บาดเจ็บทำให้ช้าลงเปล่า
พยายามจะดึงให้ตัวนั้นกินเราใช่ไหม โอ้ยแก๊งเอาแล้วนี่มันโดนดักปล้นนี่มันแก๊งสิงจักรยาน จะมาดักปล้นชีวิตเรา
จอดรอกันด้วย <laughs> เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่านี่มันหยุดแล้วนี่
ไม่ปล้นผมไม่ได้ เฮ้ยอะไรอ่ะทำไม
อุโมงค์ความตาย
โอ้โหมีมืออ้า กลับตรงๆไม่มีโดน โอ้ my god ปั่นกลับทางไม่ได้เหรอไม่ได้นะมีตัวใหญ่อยู่ ไม่มีโดนผมบอกเลย
อย่ายืดมายาว
อ้า โอ้โหลุงยังจะตามมาหลอก <laughs> โอ้ย ไม่มีทางผมจะไม่ยอมโดนมือนี้แม้แต่ครั้งเดียว อย่าพูดพูดปุ๊บเดี๋ยวบึด นิ่งๆนะครับสมาธิต้องมา สมาธิต้องมีครับ ทำได้แค่เกี่ยวใบหูเท่านั้นแหละ
คือมันทำอะไรออกมาชูนิ้วกลางใส่เรา
ไม่รู้บ้าหยาบคายจริงเลยต้องออกมาอยากจับมือเราอยู่แล้วเราเป็นคนดังคิดดูเฮ้ยโอ๊ย
ยังไงก็ต้องโดนอ่ะนี่จะหลบยังไงอ่ะ มันหลบไม่ได้
โอ้ยจบ ไม่จบ จบไม่จบ
เฮ้ยเสียงอะไร
จบไม่จบไม่จบไม่จบจบไม่จบไม่จบ โอ้โห อร่อยปะล่ะสนุกไหม ทำร้ายเราเนี่ยฮะเนี่ยนั่งกลุ้มแล้วเนี่ยไม่ใช่นั่งกินแล้วนั่งกลุ้มแล้ว ยังไงฮะได้ ฟ้าแดงเลย ฟ้าแดงเลยเราต้องไปถึงจุดจบให้ได้มันสายมากแล้วนะไอ้
ไม่มันบอกว่ามันสายไปแล้ว
มันสายเกินไปแล้ว
ก็ตอนแรกเขาบอก it's late ตอนนี้มัน it's too late แล้วไง แบบ
มันสายเกินไปที่จะย้อนกลับหลังแล้ว
สาย สายเกิน อะไรเนี่ย
เจ้านะได้ตายไปแล้ว สิ่งที่กำลังอยู่นะเป็นเพียงแค่ วิญญาณที่ยังคงปั่นจักรยานต่อไป ทั้งที่ไม่รู้ว่าความจริงตัวเองนั้นได้ตายกลางถนนไปแล้ว จักรยานคันนั้นมันก็เป็นของเจ้ายังไงล่ะไอ้หนุ่ม พวกเราอุตส่าห์ชี้ทางสว่างให้แต่เจ้าก็ยังพยายามดิ้นรนที่จะมีชีวิตต่อไป ไม่อยากที่จะถูกปลดปล่อยจากความทรมานอย่างนั้นเลย ความเจ็บปวดของเจ้านะ
ถนนอะไรเนี่ย
ทุกๆคน
ประตูอะไร
ก็ได้เห็นอยู่แล้ว
ประตู ทางหนีเหรอ
โอ๊ย อย่าทำผมเลยอะไรอะเอาโดโอ้โหโดนตรึงเฮ้ย เฮลไลเซอร์มาแล้วพี่หัวตะปู ตึง คือ ให้ความหวังต่อยปะล่ะต่อยปะล่ะผมมาขนาดนี้แล้วอะมาไกลขนาดนี้แล้วอะ
พอแล้ว
พอแล้วล่ะพ่อหนุ่ม เธอน่ะหมดอ้าวเฮ้ย นั่นคือใครอะ อ้าว โอ้โห
You do not belong
เฮ้ยจะกินแล้วด้วย
เธอไม่ใช่เธอยังไม่ถึงคาดอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ
โอ้ย โอ้อุ๊ยเรายังไม่ตายนะคือเขาจะเอาเราเป็นตัวตายตัวแทนปะเนี่ยคือความเชื่อแนวแบบนั้นหรือเปล่า แต่ว่าเรายังไม่ถึงคาดนะเราก็เลยได้รับการช่วยเหลือจากยมทูตนะ โอ้โห ตื่นขึ้นมาในรถคันหนึ่ง ที่มีเบอร์เกอร์ อยู่ข้างๆหนึ่งเบอร์เกอร์ อ้าว เฮ้ยเราเป็นคนชนเองเหรอ เฮ้ย เฮ้ย หักมุมอ่ะ
หักมุมได้กวนประสาท
โอ้โห คือที่เขามาตามจะฆ่าเราเนี่ยเพราะเราไปชนเขา จนเขาตาย ไหน
ทานอาหารให้อร่อยนะ
มีว่าอะไรฟะ
<laughs>
โอ้โห
จบแล้วจบแล้วนะฮะ
ในที่สุดก็มาถึงนะครับจุดจบของเกมเกมนี้เราก็เล่นกันมาจนจบจนได้นะครับสำหรับ พี่น้องผมเพื่อนท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปจากช่องของเราเนี่ยก็ต้องขอกล่าวคำขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะว่าคุณเนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือช่องของเรานะครับให้ช่องของเราเนี่ยสามารถดำเนินการต่อไปได้อย่างมีกำลังใจและมีความสุขนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ Subscribe ก็ฝากกด Subscribe ช่องด้วยนะครับจะได้เอาไปติดตามดูคลิปที่ทางช่องของเราเนี่ยจะอัพให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูนะครับ ตั้งแต่1 ทุ่มเป็นต้นไปของทุกวันเลยนะมาเจอกันได้ทุกวันนะครับ ใครที่กดแล้วก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะฮะเพราะว่า อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าคุณคือหนึ่งในผู้ช่วยเหลือช่องของเรานั่นเอง สำหรับคนที่ยังไม่ได้กดแชร์ก็รีบกดแชร์โดยพลันเลยนะครับว่าบนโลกใบนี้เนี่ยมันยังมีเกมอีกมากมายนะครับที่ รอให้เราเนี่ยเข้าไปสัมผัสแล้วก็เข้าไปค้นหาด้วยตัวเองนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเกมจากผู้จัดจำหน่ายอย่างเดียวนะครับพวกเกมอินดี้ที่เขามีอยู่ตามหน้าเว็บหรือว่าเกมที่ไม่ได้ผ่านการจำหน่ายผ่านทางบริษัทเนี่ยก็มีความสนุกและความ OMG ในแบบของตัวเองอยู่นะฮะดังนั้นเราก็จะพยายามหยิบเอาเกมที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักเนี่ยมานำเสนอให้กับเพื่อนๆทุกคนได้เห็นกันนะครับเพราะว่าเกมที่คนรู้จักอยู่แล้วเนี่ยก็ส่วนมากมันก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะว่ามันเป็นยังไงส่วนเกมที่คนไม่รู้จักเนี่ยเราจะได้ประสบการณ์อันสดใหม่แล้วก็มาตื่นเต้นไปพร้อมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะฮะว่าเราเนี่ยจะเอาอะไรมานำเสนอให้เพื่อนๆทุกท่านได้ดูอีกในรูปแบบของความพิเศษอย่างนี้อีกรอบหนึ่งเนาะ บ๊ายบายครับผม
สวัสดีครับ
Thanks you for watching. This is Burger and Frites and Fries, developed by Donitz, powered by Three.js. First creating using Make Human.
<laughs> จำเสียงได้เกียรติจริง
<laughs> คือก็สร้างความแตกต่างว่าไง โอเคครับ บ๊ายบายครับ